I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits.
Artlist dot I O.
Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out.
Music licensing reimagined.
You better move, you might get knocked out. Knocked out. My heart on my sleeve. Stress, shield my greed. That's how I get it. Success ain't no giving. Some days I don't eat, I don't sleep. When I'm focused, I'm dangerous. They don't wanna when I'm
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนหนึ่ง
วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณพี่เจน เรามากับรถอะไรครับวันนี้ครับ
ครับผม วันนี้จะเป็น Porsche Cayenne
e-hybrid นะครับคูเป้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสี Lava Orange นะครับ ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันหายากมากและไม่ได้ผลิตแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ออปชันนะครับที่เพิ่มเติมนะครับที่ config มานะครับล้นๆนะครับ ราคาออกป้ายแดงเท่าไหร่ครับ
เกือบเก้าล้านครับคันนี้
นะครับ เกือบเก้าล้านนะครับ วันนี้นะครับอ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงครับพี่เจน
มีกล้องรอบคันคันนี้
ไฟ
มีเซ็นเซอร์ มีกล้องรอบคัน
ใช่ครับ แล้วแล้วไฟอะครับ
ไฟแบบนี้ครับ ไฟแบบนี้ ไฟ
อะไรครับแบบว่า
เดี๋ยวแมทริก เดี๋ยวแมทริก
อ๋อแบบ matrix
ไฟแบบแมทริก
แบบ matrix นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับแอร์โฟตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำ Argos นะครับ config เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ
ครับ
ข้างล่างนะครับ เป็นสีดำ Argos หมดนะครับ กระจงกระจังหน้านะครับ
อืม
แล้วก็มีกล้องนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่ config มาอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ครับพี่เจน
ล้อทำไมมันใหญ่จังคนหนึ่ง
ล้อยี่สิบสอง
ล้อเท่าไหร่เนี่ย
นะครับ
ยี่สิบสองเลยคนหนึ่ง
นี่เฉพาะล้อนะครับตัวนี้นะครับ สั่งมาเป็นพิเศษนะครับ ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับเฉพาะล้อนะครับสี่ล้อเนี่ยนะ
เฉพาะล้อเนี่ยคนหนึ่งนะ สี่ สี่ล้อห้าแสน
ใช่ครับประมาณห้าแสน
เฉพาะล้อนี้แพงกว่ารถผมอีกอะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ e-hybrid นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำ Argos หมดนะ config มาหมดนะครับ ตัวนี้สั่งมาพิเศษ แล้วก็พวกขอบประตูนะครับ กระจกปกติมันจะเป็นโครเมียมครับพี่เจน
อ๋อเป็นโครเมียม อันนี้
แต่ตัวนี้นะครับ
พิเศษสั่งพิเศษใช่ไหม
สั่งพิเศษนะครับ เป็นสีดำ Argos เหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ประตูนะครับจะเป็นประตูดูดสี่บานนะครับ และก็มี keyless
ดูแบบไหนคนหนึ่ง ดูแบบนี้หรือเปล่า
อ่ะใช่ใช่ใช่
ดูแบบไหนนะ ดูไหน เดี๋ยว เดี๋ยวลองให้ดู ดูแบบไหน เนี่ยดูแบบนี้นะ นิดเดียว เนี่ยดูดเข้าเลย
นี่นะครับแตะแล้วดูดนะครับ และประตูนะครับจะเป็น keyless แบบสี่บาน
How hard it gets. Yeah, better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out.
Music licensing reimagined.
You better move, you might get knocked out. Knocked out. My heart on my sleeve, stress, shield my greed. That's how.
ไหนข้างหลังข้างหลัง เตะดูนะครับ เตะดู
เตะอะไรเตะคุณหนึ่งเหรอ
นี่นะครับ
อ๋อเตะรถนะ
เขาเรียกว่าระบบเซ็นเซอร์นะครับสัมผัสตัวนี้นะครับสามารถเอาเท้านะครับเตะนะครับแล้วฝาท้ายมันก็เปิดนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราถือของใช่ไหมครับ
ใช่
ถือของเราไม่มีมือแต่ว่ากุญแจอยู่กับเราใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ส่วนมากผมเดาะของมานะ ผมเดาะเดาะของมาแล้ว
เออดอก พี่เจนครับและอีกอย่างฝาท้ายเนี่ยมันปรับระดับได้ไหม
ปรับได้ปรับได้ครับ
ปรับระดับได้นะครับบาง
ล็อกได้ ล็อกได้ ล็อกปรับได้
อ่าแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะบางคนบอกว่าความสูง
มันสูงเกิน
ความสูงไม่ถึงแล้วก็ปรับให้มันมาประมาณนี้นะครับแล้วก็กดปิดได้นะครับผม
นี่สูงนะ ไม่ใช่ปรับแต่ฝากระโปรงนะ ปรับรถก็ปรับได้ โช้คปรับได้
ปรับได้
ปรับได้ สูงต่ำได้
สูงต่ำได้ด้วยนะครับใครที่อยากขับแบบต่ำๆนะครับแบบอ่าเขาเรียกว่าแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็ได้นะครับพี่เจนกระเป๋าเดินทางหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับกระเป๋าเดินทางครับ พวกนี้ย้ายบ้านบ่อย
<laughs> นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
กระเป๋าชาร์จ
อ่ากระเป๋าชาร์จนะครับนี่นะครับ
กระเป๋าชาร์จ ชาร์จแบต
ชาร์จแบตตัวนี้นะครับก็ติดในรถไว้นะครับก็สามารถหาตู้หาอะไรเติมได้หรือจะเป็นไฟบ้าน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มนะครับไฟบ้านก็วิ่งได้ประมาณห้าสิบกิโล
ใช่
ไฟฟ้าล้วนนะ
ครับ ไฟฟ้ารวมวิ่งได้ห้าสิบกิโล
นะ ไฟฟ้าล้วนนะและ
แล้วถ้าน้ำมันอ่ะคนหนึ่งถ้าน้ำมันอ่ะ
น้ำมันก็ประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดกิโล
สามสิบเอ็ดกิโลเลยคนหนึ่ง
ใช่ครับโคตรประหยัดประหยัด
ประหยัดแบบนี้เลยโอ้ประหยัดมากนะเนี่ยสามสิบเอ็ดกิโล
นะ ประหยัดจริงๆนะครับรถคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อครับคุณพี่เจนต้องบอกเลยนะว่าออปชั่นล้นๆนะครับข้างหลังนี่ครับก็จะเป็นโคมไฟนะครับแบบแบบโมดำมานะครับสวยงามนะครับ
รถ แต่มันจะเป็นเอกลักษณ์นะแบบตรงๆนะ
โลโก้อะไรก็จะเป็นแบบดามาก๊อตหมดตอนนี้นะครับต้องสั่งนะต้องสั่งนะครับ
มันไม่มีเหรอไม่ได้มีมา
ต้องสั่งหมดนะครับว่าสั่งต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็ดูข้างล่างนะครับดามาก๊อตหมดนะครับสปอยเลอร์ล่างแล้วท่อนี่ครับ
อ๋อต้องสั่งอ๋อ สปอร์ตเอ็กซอร์เลยนะคนหนึ่ง
ใช่เหรอครับ
ใช่เป็นแบบ
มันปรับได้ด้วยใช่ไหมครับ
ปรับได้ปรับเสียงอืม
นะครับไฮบริดแต่ปรับเสียงท่อได้คิดว่าสุดไหมครับท่านผู้ชม
สุดเลยคันนี้
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในต่อ
Hard it gets. Yeah, better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better
ดูที่หัวหมอนก่อน
อ่า
หัวหมอนนี่ปั๊มมานะของเดิมไม่มีนะนี่ต้องสั่งเพิ่มต้องสั่งเพิ่มอันนี้ด้วยคนหนึ่งปั๊มหัวกงหัวเกียร์นี่รายละเอียดสุดๆอันนี้สตาร์ทแล้วนะคนหนึ่งนะเสียง
ต้องสั่ง แค่นี้ สตาร์ทแล้วเพราะว่ามันเป็นเป็นอ่า
สตาร์ทแล้วนะ
plug-in นะครับเป็น
ไหน
e-hybrid นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับมี
เงียบมากเงียบมาก
multifunction นะครับมี paddle shift มาให้นะครับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับตัวนี้จะระบบเกียร์เจ็ด speed นะครับเพราะมันเป็น
ครับผม ไฮบริด
อ่าไฮบริดถ้าเป็นตัวธรรมดาจะแปด speed
แปด speed
แล้วก็จะมีโหมดปรับมาให้นะครับการขับขี่ถึงสี่โหมดด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับนี่คือ option ทั้งหมดนะครับอ่ะคุณพี่เจนครับ
เดี๋ยวมีเนี่ยครับมีเสริมมามี Apple CarPlay CarPlay เสียบใช้ได้เลย จึ๊บ
เสียบปุ๊บติดปั๊บเลยใช่ไหมครับ
เสียบปุ๊บติดปั๊บครับ
นี่นะครับผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับล้ำเหลือเกินนะครับ
เนี่ย Apple CarPlay ครับ Apple CarPlay สะดวกสบายมากเปิดแผนตรงแผนที่ฟังพงฟังเพลง
Apple CarPlay มันมีดีตรงไหนครับพี่เจนครับ
ก็มันเราเวลาเปิด จี พี เอส อะคนหนึ่งเปิด จี พี เอส มันก็อยู่ที่หน้าจอเลย
ครับ
เปิด จี พี เอส เปิดอะไรพวกเนี้ยครับ อ่าแผนที่ฟังเพลง
อ่าอยู่ที่ เปิดแผนที่
เปิดแผนที่ด้วยฟังเพลงด้วยปกติมันจะ
แยกกัน
แยกกัน
คือระบบไม่ทับกัน
ไม่ทับกัน
ดูแผนที่ก็ได้ฟังเพลงก็ได้
ฟังเพลงก็ได้พร้อมกันเลยคนหนึ่งฟังได้พร้อมกันเลย
ก็คือว่าอารมณ์ในการขับขี่ได้ทั้งฟังเพลงได้ทั้งดูแผนที่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วยังขับรถหรูแบบนี้อีก
ใช่
ค่อนข้างจะมาเต็มเลยนะครับออปชั่น
มาเต็มอีกอย่างคนหนึ่งคนหนึ่งอีกอย่าง
ครับครับครับ
อีกอย่างเนี่ย มาดู
โอ้ย นี่นะครับชาร์จแล้วนะครับ
เนี่ย wireless charge
ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับและก็ปุ่มต่างๆนะครับคุณลูกค้า เขาจะแบบระบบสัมผัส นะครับเป็นระบบสัมผัสหมดนะครับและตัวนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับเบาะนะครับเห็นไหมครับ
เบาะทำอะไรคนหนึ่งเนี่ย
จะเป็นรูและจะมีปรับร้อนปรับเย็นได้ด้วยนะปกติมันจะมีแค่ปรับร้อน
อืม อันนี้ปรับเย็นได้ด้วยคนหนึ่ง
แต่ตอนนี้มันมีปรับเย็นด้วยออปชั่นเพิ่มอีกแล้ว
อ๋อเรามาเมืองไทย เมืองไทย เมืองไทยมันเมืองร้อน
เมืองไทยเพราะว่าเพราะว่ายุโรปนะครับเขาจะปรับแค่ร้อน
ใช่เมืองไทย
แต่เมืองไทยต้องปรับเย็น
ใช่ครับ
นะครับเพิ่มขึ้นมา ก็ ซื้อออปชั่นเพิ่มมานะครับ
ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
อ่าเรา
เนี่ยมาดูดูฟังก์ชันหน่อยว่ามีฟังก์ชัน มีปรับ ปรับเสียงท่อนะครับ
อ่านี่นะครับสปอร์ตเอาซอสนะครับ
Exhaust อ่า อันนี้สปอยเลอร์ปรับขึ้นลงแล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วเราถนัด
อ่าปรับโช้คดูครับปรับโช้คดู
ปรับโช้คได้ด้วย
อ่านะครับจะเป็นรูปรถเลยนะครับ
normal sport
สปอร์ตพาร์ท
sport plus นี่จะเตี้ยๆหน่อยสำหรับเราที่ขับเร็ว
ใช่เพราะว่ามันต้องใช้ความ
ๆ ใช้ความเร็ว
อ่าเขาเรียกว่าการเกาะถนนนะครับรถมันต้องเตี้ยลงนะครับผม
ใช่ครับคนหนึ่ง ครับ
ก็ถือว่าออปชันนะครับข้างในนะครับเหลือๆล้นๆนะครับกับรถคันนี้และสิ่งสำคัญรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันใส่จอมาให้ด้วยข้างหลังเพื่อความบันเทิงนะครับในการเดินทางและตัวนี้นะครับจะเป็นระบบนะครับปรับแอร์ใส่เพิ่มมานะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นออปชั่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
เหลือๆโอ้
แล้วนี้นะครับเป็นสายเสียบ ยู เอส บี นะครับให้มาสองช่องนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟนะครับสองโวลต์
สะดวก สะดวก สะดวกมากแบบนี้
นะครับ คุณพี่เจนครับเปิด ม่านหลังคาให้ดูหน่อยเป็นหลังคาแก้วพาโนรามิกนะครับแผ่นใหญ่นะครับเต็มหลังคากันเลยทีเดียว
แผ่นใหญ่เลยคนหนึ่งโอ้โห
นี่นะครับเห็นไหมครับ บอกได้เลยนะครับว่าออปชั่นคันนี้นะครับล้นๆนะครับใส่เพิ่มเติมกันมานะครับ
แรงจริงๆเลยคนหนึ่ง
ออกห้างเกือบเก้าล้านต้องบอกแบบนี้นะครับ
หาที่ไหนเนี่ย ป้ายแดงไหมเนี่ย ป้ายแดงไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับป้ายแดงไม่มี
โอ้ย
ถ้าอยากได้นะครับต้องเป็นคันนี้นะครับ
ต้องรีบไปต้องรีบเก็บเนี่ย เดี๋ยวราคาจะขึ้นกว่านี้ไหมเนี่ย
และ มันเป็นอ่าเขาเรียก rare item นะครับวันนี้เราขายดาวแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แลที่อืม ขายดาวแค่นี้เองคนหนึ่ง
ขายดาวแค่นี้พอหนึ่งล้านห้าแสนบาทผ่อนต่ออีกสามสิบหกงวดเองครับท่านลูกค้าครับ
Need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no
Artlist dot I O.
Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get
ว้าว
โอ้โห
นะครับนี่นะครับ สามจุดศูนย์วี
อุ๊ย
หก นะครับ e-hybrid นะครับตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะครับ สามพัน นะครับ วี หก อัตราแรงม้าที่ทำได้นะครับก็อยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบ แรงม้าแต่ถ้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วคุณพี่เจนรู้ไหมเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับคนหนึ่ง
สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้ากันเลยทีเดียวที่สามารถทำได้นะครับ
อืม
และการขับขี่สนุกออปชั่นมีให้เลือกเยอะแยะแล้วแถมนะครับตัวนี้นะครับล้นๆนะครับบอกได้เลยว่าขับไปทางไหน สะดุดตาแน่นอน
ใช่
เพราะมันเป็น Lava Orange หาไม่ได้แล้ว
สีนี้ไม่มีแล้วนะคนหนึ่ง
ไม่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมครับ
นี่ อะไรครับคนหนึ่ง
ยังมีแรปฟิล์มใสมาด้วย
โอ้นี่แรปมาเลยโอ้แรปฟิล์มสีให้ด้วยเนี่ย
ประมาณเนี่ยเป็นแสนนะครับพี่เจน
โอ้ย ใส่ใจทุกรายละเอียดคันนี้
คือหลายคนบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีสกงสะเก็ดหินไหมไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับแรปฟิล์มใสมาอย่างดีนะครับก็หลักแสนด้วยกันนะครับที่แรปมานะครับแล้วก็
แรจริงๆ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องครับ แค่ มาดูรถให้ชอบนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสัญญานะครับจากเรานะครับ บอกได้เลยนะครับว่าค่าเปลี่ยนสัญญารถคันนี้นะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทท่านได้รถคันนี้และผ่อนต่ออีกสามสิบหกงวดคุ้มแน่นอนออปชั่นเต็มนะครับออกห้างป้ายแดงเกือบเก้าล้านกันเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูได้ที่ โชว์รูมแตงโมคาร์นะครับตั้งอยู่ที่ถนน
ถนนกาญจนาภิเษกในซอย สวนผัก สี่สิบสาม
นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเดียว
นิดเดียวนะครับเลขที่ห้านะครับถนนอัศวพิเชษนะครับบอกได้เลยว่าที่นี่คัดสรรแต่รถสวยๆนะครับและคุณภาพดีแน่นอนนะครับและอีกอย่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างสีพิเศษ
ถึงเลย
rare item นะครับของแต่งเยอะนะครับใส่มาเพิ่มเติมนะครับบอกได้เลยว่าเจ้าของดูแลดีแน่นอนนะครับขนาดสีนะครับยังแรปฟิล์มใส่ให้เพื่อป้องกันนะครับเรื่องสีต่างๆนะครับที่จะเป็นริ้วรอยเพราะถ้าทำมันจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ เขารักรถมากนะ
ถูกต้องนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับหาน้อย ในท้องถนนและไม่แค่ สองหมื่น โล สองหมื่น
ไม่สองหมื่นโลคนหนึ่ง
ใช่ครับวันนี้นะครับ ต้องขอนะครับฝากเจ้า Porsche Cayenne นะครับตัวนี้ e-hybrid Coupe นะครับคันนี้ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทรพี่เจนครับ
ศูนย์แปดเก้าสี่ห้าเจ็ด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 ห้าครับ
ส่วนผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สองนะครับผมชื่อหนึ่งนะครับเราทั้งสองคนนะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาทุกท่าน ที่จะสนใจรถนะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดหรือจะแบบไหนก็ได้นะครับหรือจะสอบถามสเปคออปชั่นนะครับต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะครับเราถามได้หมดนะครับเราจะให้คำตอบกับท่านลูกค้านะครับและอยู่ที่ไหนก็ไม่ว่านะครับในประเทศไทยนี้สามารถซื้อรถที่นี่ได้
ซื้อขายกันได้คนหนึ่ง
เพราะเรามีสาขานะครับไฟแนนซ์ธนาคารนะครับทุกจังหวัดนะครับบอกได้เลยว่าแค่ท่านติดต่อมานะครับเรื่องต่างๆเราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับและก่อนจะจากไปนะครับก็ต้องฝากนะครับคลิป YouTube นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามนะครับคลิปต่างๆนะครับของรถร้านแตงโมคาร์นะครับและเป็นกำลังใจให้พวกผมและก็ทีมงานเบื้องหลังที่ทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ท่าน นะครับวันนี้เราทั้งสองคน
ขอลาไปก่อนนะคนหนึ่ง
ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out.
Music licensing reimagined.